สวัสดีครับวันนี้มีภารกิจแต่เช้าเลยครับ พอดีไก่เริ่ม เริ่มหมดฝน นี่พอเริ่มหมดฝนปุ๊บเขาก็จะเริ่มคึกคักครับเขาก็บินกระโดดออกนั้นเดี๋ยวเราจะมาต่อ โดดออกฝั่งนี้ก่อนเขายังโดดออกฝั่งนี้อยู่ เดี๋ยวเราต่อฝั่งนี้เห็นไหมพีเอฟตั้งหลักไปแล้วเมื่อเช้านะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาตะข่ายมาขึง ขึงให้เต็มเลยฝั่งนี้แล้วก็ตรงประตูนะครับแล้วก็ ตรงต้นไม้ตรงนี้อีกนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นคานใหญ่ เนี่ยพอเป็นคานใหญ่ปุ๊บไก่เขาก็จะ มั่นใจกระโดดได้แล้วก็จะขึงแถบนี้ไปอีกสามเสา นะเพราะ พอพอโดดออกไปแล้วมันก็งานงอกไงหนึ่งข้างนอกมีบินออกไปปุ๊บข้างนอกเขาก็มีแปลงผักของพี่เจี๊ยบ <laughs> มันก็ไปคุยแปลงผักแล้วก็ไปคุยสนามหญ้าเขานะครับแล้วก็ไปกระทิ้งห้าหกตัวนี่โอ้โห มันเลยเพราะฉะนั้นนะเราก็เลยจะต้องมาเคลียร์ของของเราให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มามาเริ่มลุยตรงนี้กันก่อน เพราะว่า เพราะว่า เดี๋ยวจะเป็นงานงอกได้นี่พี่เอาซีไลน์นะซีไลน์ที่เขาทำกระเบื้อง ทำฝ้า ก็จะไม่ค่อยเป็นสนิม ไม่ค่อยเป็นสนิมเร็วถามว่าเป็นสนิมมันก็เป็นแหละ นะเอามา ตั้งก่อนหลายคนบอกจะแข็งแรงไหมคือมันอยู่โซนบนนะแค่กันไม่ให้ไก่บินขึ้นเฉยๆนะครับบังหลอกตาเขาไว้ นะก็เอาลวดมัดธรรมดา ก็เดี๋ยวเราก็ ใช้ลวดไปมัด แล้วเดี๋ยวเอาตะข่ายมาขึงแล้วก็เอา เอาสาย cable tie มัดอีกทีหนึ่งนะครับเอาสาย cable tie ล็อกเอา อันนี้งานไวนะ งานไวงานหยาบ กันไว้ก่อน พอออกไปมันก็เดี๋ยวก็ ทั้งแปลงผักแปลงหญ้าเขาก็เละเทะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปแบบ เดี๋ยวก็กำลังห้าวห้าวก็จะไปฉาปาดากันเองข้างนอกไม่เห็นก็ เสียของอีก เพราะช่วงเนี้ยหมดฝนแล้วเข้าเข้าหนาวเนี่ยเขากำลังคึกคักกันเลยนะ แล้วเดี๋ยวก็จะต้องทำ ที่กันยุงโอ้ตอนนี้ยุงเริ่มมาแล้วครับพอใกล้หมดฝน เริ่มเข้าหน้าฝนเนี่ยยุงเริ่มเยอะแล้วเข้าฝนเข้าหนาวเนี่ย ยุงนะไก่เราก็จะโซมไง กินเท่าไหร่ก็ไม่พออ้วน อืม ขึ้นเสร็จแล้วครับ คราวนี้ขังไก่ ไม่ออกแล้ว ทุกทีจะบินออกนะอันนี้ไม่ออกแล้วครับทำเสร็จแล้ว ขึ้นไปอีกเมตรหนึ่ง นะครับตอนแรกมันสูงเมตรห้าสิบนะฮะ รั้วเดิม นี่รั้วเดิมสูงเมตรห้าสิบนะ แล้วก็ต่อขึ้นไปอีก อีกหนึ่งเมตร คราวนี้กลายเป็นสองเมตรห้าสิบ เกือบสามเมตรเลย ก็อยู่ข้างในกันเรียบร้อยเลยครับคราวนี้ไม่ออกไปแล้ว นี่ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ก็อยู่เข้าไปเนี่ยตัวชอบกระโดดนี่ก็ ออกไม่ได้ครับ ยืนหงอยเลยคราวนี้ นู่นก็อีกตัวหนึ่งครับนี่ นี่โดดไปไม่เท่าไหร่ โดดไปคุยแปลงหญ้าเขาด้วย นี่แปลงหญ้าแปลงผักนะครับตัวนี้ แล้วก็พวกตัวเล็กๆอ่ะ นี่ไอตัวเทาทองนี่ นี่ตัวดีเลย แล้วตัวกิโล อยู่ประมาณสองกิโลเนี่ยโอ้โหโดดนะดูอ่ะ เนี่ยสองตัวเนี่ยอยู่กันเรียบร้อยเลยครับคันนี้ออกไม่ได้ หมดสิทธิ์ออก นะออกไปเฉยๆแล้วไม่ว่าครับไปคุยแปลงหญ้าไปคุยสนามหญ้าหน้าบ้านของพี่ คุยสนามหญ้าเสร็จคุยแปลงผักต่อนะบางทีเขาปลูกผักไว้แล้วไปคุยของเขาเละเทะหมดก็ นะเราก็เลยต้องจัดแจงของเราให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่ขยายนะเพราะว่ามันจะแคบเกินไป แคบเกินไปแล้วเขาก็จะเนี่ยพอหมดหน้าฝนนะ หมดหน้าฝนคราวนี้ ว้าวุ่นเลยต้นหญ้าต้นอะไรไม่มีนะ มันก็จะกลายเป็นว่า แคบไปเลยนะครับต้องขยายออกไปอีกออกไปอีกล็อกนึงก็เท่านี้แหละ นะเท่าที่ขังเดิมเข้าเท่าล้าวเดิมเนี่ยแต่ก็ขยับ ต่อไปอีก ก็จะได้ประมาณ กว้างกว่าเดิมอีกนิดหน่อยเออก็จะได้สบายสบายขึ้นนะครับ ก็จะมีแต่พวก ตอนแรก ตอนแรกเขาพีเอฟเลี้ยงเนี่ยไก่ไม่ค่อยมีบินออกนะเสร็จมารุ่นเนี้ยชุดเนี้ยเป็น มันรอยเขาค่อนข้างเล็กเขาเลยบินออกกันโอ้สนุกสนานเลย นะเสร็จพอรอยเล็กเขาบินออกจนพวกตัวเล็กเขาบินออกตัวใหญ่ก็บินตามสิ เออตัวใหญ่ก็หัดบินตามเราก็เลย แก้ปัญหาซะตอนนี้ก็นี่เดินอยู่ข้างในนี่ ห้ามบิน ช่วงนี้ก็จะดูหน้าซีดๆนะหน้าขาวๆหน่อยเพราะว่า โดนยุงกวนครับ อ่าเดี๋ยวเราทำต่อไปแล้วก็ทำเล้าทำอะไรนะใส่มุ้งเนี่ยใส่มุ้งแบบเนี้ย ในเล้านอนให้เรียบร้อย